สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
วันเวอร์
Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมา react เพลงของวง BGYO ซึ่งเพลงนี้เราเคย
BGYO
react ไปแล้วก็คือเพลง TheLight เนอะแต่ว่า
ครั้งนี้ก็คือหลังจากที่ได้ทำบีนี้ เพลง Born to Win Thai Ver ไปเนาะก็เลยคิดในใจว่า เอ๊ะเขาก็น่าจะมี หรือเปล่าก็ลองไปไล่ๆดูแล้วก็คือ มีจริงๆจ้าก็คือมีเพลง TheLight ในเป็นเวอร์ชั่นแบบภาษาไทยก็เลยต้องเอามาฟังกันสักหน่อย
เอาเป็นว่า ไปฟังเลยวงนี้ก็คือวงที่เราโปรดปรานอีกวงหนึ่ง
ใช่ วงฟิลิปปินส์ที่เราแบบปลื้มปริ่ม
ใช่ แต่ไม่จำชื่อไม่ได้เลย
อย่าเรียกว่าจำชื่อไม่ได้ เรียกว่าไม่รู้ดีกว่าว่าออกเสียงยังไง
ไม่กล้าอ่าน กลัวเขินนะ ต้องตั้งใจฟัง สไตล์ฉัน
ไม่แต่เพลงนี้มันดีอยู่แล้วไงตอนนั้นที่เราทำกันแล้วก็ว้าวมาก
ชัดอยู่นะ
เออได้อยู่
ความหมายเพลงคือดีมาก
เหมือนให้กำลังใจเขานะว่ายอมไอ้นี่อ่ะ
ฟัง
ไม่รู้เรื่องอะไรฟังไม่ได้
แต่ว่าเวลาเป็นแรปอะจะฟังยาก
อืม
ชอบ ฉันชอบชอบนี้
ดนตรีมันดีอยู่แล้ว
ที่พูดว่าอนาคตอนาคตของเรา
อืม
ใช่ไหม
ชีวิตมีแค่ครั้งเดียวใช่ไหมเมื่อกี้
เหมือนอะไรทำให้ดีที่สุดเพื่อตัวเราป่ะ
ใช่
จบแล้ว
อ่ะ
อ้าว ก็คือเพลงดีเพลงเพราะอยู่แต่ว่า คือเราต้องอ่านซับนิดนึงอะถ้ามีซับจะอาจจะดีกว่านี้เออ
คือถ้าเราเห็นเนื้อเราก็จะแบบไอ้นี่ยิ่งขึ้นคือบางช่วงเราโอเคเราฟังเข้าใจแต่ว่าโอเคถ้าเป็นแรปอย่างเงี้ยก็จะไม่รู้เรื่องนิดนึง
ใช่ใช่ เพราะว่าแรปตอนที่เป็นแบบว่าเวอร์ต้นฉบับอะมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ
มันก็เร็วอะ
ก็เร็วอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แล้วพอมันเป็นภาษาไทยคือการที่เขาไม่ใช่คนไทยอะเนาะ
อืม เออมันก็อาจจะฟังยาก
มันก็ยากอะเออมันก็เลยออกยาก
แต่ความหมายเพลงดีอยู่นะ
เออก็คือเหมือนแบบ
ชีวิตมีครั้งเดียว
ต้องทำนะทำเพื่อฝันแบบอนาคตของเราอะไรอย่างนี
เออ ใช่ แบ้บบางทีสมมติว่าชีวิตแม่งมีปัญหาผิดหวังอะไรเงี้ยแต่ยังไงก็ต้องมีแสงสว่างให้เราได้แบบไปอะไรเงี้ยก็ตามชื่อเพลงอะค่ะ The Light เออ
The Light เออ <laughs> คือต้องบอกว่าจริงๆว้าวนะเพราะว่า
เออ
ทั้งของ BD และอันนี้พูดเลยนะทั้ง BD และ BGYO เพราะว่าที่เราดูคือเขาร้องแบบมีทั้งแบบภาษาญี่ปุ่น มีทั้งแบบภาษาอินโดมีทั้งภาษาสเปน
เออ
คือแบบตอนเข้าไปเห็นแล้วแบบอ้าว มีหมดทุกอย่างเลยแล้วก็ร้องของไทยด้วยคือแบบโอ๊ยแปลว่า คือแบบการร้องทุก หลายๆภาษามันก็ยากนะในการฝึกแล้วก็อย่างของไทยเงี้ยจริงๆร้องออกมาไม่แย่นะคือแบบโอเคเลยดีเลยแหละอะไรเงี้ย
ยากยาก อาจจะมีแค่อาจจะฟังไม่รู้เรื่องด้วยความที่มันเป็นแรปหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมก็คือแบบมันฟังออกอะว่ามีความหมายอะไร
อืม แต่ TheLight มันน่าจะมีความฟังยากกว่าของปีนี้ตรงที่ว่าด้วยดนตรีแล้วก็
เออเออ
ขนาดตอนเป็นฟิลิปปินส์อะ คือการลักษณะการร้องอะ
มันก็
มันค่อนข้างมีความแบบเร็วๆแบบรัวๆกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่มันก็เลยอาจจะฟังยากนิดนึงแต่ก็ดี
ใช
ก็คือไป่ฟังฝากด้วยนะคะ
ใช่ค่ะฝากหนุ่มๆฟิลิปปินส์วงนี้นะคะ BGYO
BGYO โอเควันนี้เราสองคนนะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามทาง Facebook Twitter เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย